สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เรา เดินเป็น สี่สุกรเหมือนเดิมนะครับชุดนี้อยู่ในชุดสี่สุกร ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับยังเป็นสี่สุกร ยังเป็นสี่สุกรอีก EP หนึ่ง <laughs> เพื่อความมันเพื่อความมัน บุกขึ้นมาเร็วจังเลยคู่นี้ ค้ำต่อค้ำต่อ สี่สุกร แทงไปเลยดีกว่า แทงไปเลยนะครับ แทงหมากไปเลย ขึ้นมานี่ ค้ำสูงไปเลย ขึ้นมานี่ ต่อกลับไปเลย สี่สุกร <coughs> มานี่ ขึ้นไปครับ สูงขึ้นมา เข้ากินซะบ่เข้ากินดีกว่าเนาะ ยังไงเขาก็ต้องเดินหนีเขาเดินขึ้นมากันไม่ทันอยู่แล้ว เข้ากินไปแล้ว แต่ไปนี่มีโอกาสที่เสียฟรีเพราะว่าเขาจะขึ้นมากัก เราขึ้นไปนี่ดีกว่า มีโอกาสเสียฟรี เขาขึ้นมายึด เราไปเข้าฮอตทางนี้ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ ต่อมา ไปนี่ ลงไปเข้าฮอต มานี่ ลงไปเข้าฮอต เหมือนเราจะเร็วกว่าเข้ากิน เหมือนเราจะเร็วกว่า งานนี้ เราเร็วกว่าครับ <coughs> คู่แข่งยอม มานี่ขึ้น ไป ขึ้นไปงานนี้ มานี่ก็ขึ้นไป เอาละมาเร็วเหมือนเดิม ตั้งต่อ <laughs> คู่แข่งรุกเร็วมาก มานี่ ตั้งไปนะครับ มานี่ เบียดนี่กินฟรี เอาละเขากินด้วย เขาขอกินด้วยเขากินมานี่เราก็กินไปนี่ แล้วเขาก็กินมานี่ แล้วเราก็ต่อตัดหน้าไว้ก่อนงานนี้ เราต่อตัดหน้าไว้ทีนี้เขาขึ้นมาทางข้างล่าง ย่อมที่จะ ดักไว้ดีกว่า งานนี้ดักไว้ดีกว่า ขึ้นมา ดักไว้ดีกว่านะครับอุ่นใจกว่า ขึ้นมาทางนี้ เบียดไปเลย <coughs> ขึ้นนี่ ไปนี่เลยงานนี้ ต่อไหม27 23ไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อแต้มนี้ งั้นเราไปนี่แล้วเราต่อ2จะสวยกว่าไหม สวยกว่า เรา ไปนี่ คู่แข่งก็ต้องเข้าฮอต <coughs> 11 มา 7 11 มา 7ปุ๊บเราก็ มานี่ เตรียมค่าฮอต คู่แข่งมานี่ไม่ยอมเข้าเพราะว่าถ้าเข้าโดนฆ่า เราก็บังคับเข้าเลยนะครับงานนี้ บังคับเข้าฮอต อ้าวยอมเสียหนึ่งตัว ยอมเสียหนึ่งตัวมานี่ เดินนี่ เข้ากินกินเราปุ๊บ ถอย ไปไหน <laughs> ไปไหนรอดงานนี้ ถ้ามานี่เหรอถ้ามาจับกินเอาดื้อๆ ก็ถอยมานี่ ค่าฮอต เรียบร้อยครับ <coughs> มานี่ครับผมเอาละ ขึ้นไป มานี่ก็ ขึ้นไปแต้มเดิมนะครับ แต้มเดิมๆแต้มเดิมๆเลย แต้มเดิมๆมานี่ สี่สุกรสี่สุกร ขึ้นมา เบียดขึ้นไปเบียดขึ้นไป ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาทรงนี้ เอายังไงดีทีนี้ <laughs> ใจหนึ่งก็อยากเดิน18 14อีกใจหนึ่งก็อยากเดิน31 26ไปนี่ปะเอานี่แหละแนวนี้น่าจะ เสถียรกว่า อ้าวเขาหนีมาแล้ว ขึ้นนี่บุกไปเลย ตกใจหมด ขึ้นนี่ น้องหมามันเห่า มานี่ ไปนี่ครับผม มานี่ ขวางทางเอาละ มานี่ต่อ2ไม่ได้เขากินกลับ เขากินกลับไม่ได้ไม่ได้ต่อ2 19 16ไม่ได้ เขากินกลับเขากินกลับมานี่ ขึ้นไปไปเข้าฮอต ฝั่งขวามือเดินไม่ได้แล้วหมากงาย จุกกันหมดละ เหลือฝั่งซ้ายมือ คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เหลือ8วิเอาแล้วเดินละ เข้าไปก่อน กลัวโดนกินฟรี มานี่ ถ้าไปนี่เขาจะต้องวนมาต่อ2เราขึ้นนี่ดีกว่าอย่าเพิ่งเปิดตัวนี้ เดี๋ยวเขาวนมาต่อ2ยากลำบากอีก ขึ้นนี่ ไปนี่ เดินได้ตัวเดียว6มา9คู่แข่งเดินได้ตัวเดียว6มา9 6มา9เข้ากินสิครับงานนี้กินฟรี จิ้ม จิ้มมาแล้วจะมาต่อ2นั่นไง จิ้มมาแล้วจะมาต่อ2เข้ากินฟรีเอาละครับงานนี้ เข้ากินฟรี มานี้ต่อทางนี้ ต่อให้กิน แล้วต่อมาเข้าฮอต แบบนี้ เปิดกินฟรี เอาละครับ เรากินมานี่ เขาสอยแล้ว <laughs> เขาสอยเราแล้วงานนี่ เขาสอยเราแล้ว เข้าฮอตนี่ ยอมแพ้นะครับเขายอมแพ้เราแล้ว เอาละครับขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เราขึ้นสี่สุกรเหมือนเดิม เราไม่สนว่าเขาจะขึ้นอะไรนะครับ เราใส่สี่สุกรเหมือนเดิม มานี่ก็ ขึ้นไปนี่ มานี่ก็ ขึ้นนี่ดูสิขึ้นไปนี่ดูสิโดนอะไรไหมเอาต่อ <laughs> เราก็รู้ว่าจะโดนอะไรโดนต่อนี่แหละครับ ไม่ได้โดนอะไรเลยโดนต่อนี่แหละ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมาเรือหางยาว ฝั่งนู้นเป็นเรือหางยาว ฝั่งเราเป็นสามเรียง ไปไปมาเป็นสามเรียงนะครับ <laughs> จากสี่สุกรกลายเป็นสามเรียง เอาละครับงานนี้ ขึ้นนี่จากสี่สุกรเป็นสามตัวเรียง28 24เรียบร้อยนะครับ งานนี้โบ๊ะเลยเตรียมแย่สามเตรียมแย่สามเรียบร้อย14 17เดี๋ยวดูก่อนนะ14 17 10 15กิน3ไปเขากินกลับมาเรากิน1โอเค เตรียมโดนแย่3ไป1 2 3 เรียบร้อยครับ มาสี่สุกรสี่สุกร ยังไหลลื่นได้เรื่อยๆนะครับ ยังไหลลื่นได้เรื่อยๆขึ้นมาทรงนี้ เอาละมาแปลกเว้ยงานนี้ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่เลย มานี่ เป็นวายคู่เลยดีกว่าไหม เป็นวายคู่ไปเลยครับเตรียมยิงเลย <laughs> เตรียมยิงเตรียมยิง กลายเป็นวายคู่ ขึ้นนี่ เบียดไป กลบนี่ ไปนี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ ไปนี่ คาใจเว้ย น่าจะเดิน15 19ดีกว่าไหม เอาคู่แข่งเวลาจะหมดครับ5 4 3ชนะเรื่องเวลาก็ไม่ว่านะ <laughs> เราอาจจะฟุกชนะเรื่องเวลาก็ได้ เราอาจจะฟลุกชนะก็ได้มานี่เลย ขึ้นไปนี่อยากเดินแล้ว มานี่ก็ขึ้นนี่ไป หนีไปกินฟรี มากินด้วย กินคนละตัวไปเลยงานนี้กินใครกินมัน กินใครกินมัน ต่อไปเพราะว่ามันค้างการกินอยู่นะครับ มันค้างต่ออยู่ <coughs> ขึ้นมานี่ ขึ้นนี่เข้าฮอตไปแล้วงานนี้ <coughs> ขึ้นมา ถอยมานี่ก่อน เดี๋ยวมันล็อกหมายเลข3ดีกว่า เอ้าต่อเราซะแล้ว เฮ้ยผมก็กินมานี่สิ อ๋อเขาจะต่อเหรอเขาจะต่ออ๋อ คือเรากินทางไหนก็โดน ตายแล้วงานนี้ ไปเข้าฮอต ขึ้นนี่ ไปเข้าฮอต มานี่ ไปนี่เดี๋ยวเขาจับกินฟรีลำบากอีก เดี๋ยวเขาจับกินฟรีลำบาก ขึ้นนี่ ไปนี่จับกิน มานี่ก็ ค่าฮอตก็จบแล้วครับเรียบร้อย ไปนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ขึ้นไปมานี่ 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 มานี่ ขึ้นไปนี่ลูกก่อนหน้า ลองขึ้นไปนี่ดู ลองขึ้นไปทางนี้ก่อน ลองขึ้นไปทางนี้ ตามกันขึ้นไปเรื่อยๆมาแล้ว มานี่ ไปนี่ เบี่ยงออกมา มุดไป เอาละครับ ไปนี่งานนี้ มุดไปมุดไปงานนี้ โอ้โหเสียว เสียวเขาจะเข้าฮอตเหลือเกินแบบนี้นะครับ มานี่ ไปนี่ดีกว่าขึ้นสูงก่อนขึ้นสูง มุดไปทางนี้ ดักหน้าทางนี้ก่อน เอายังไงดี <laughs> งานนี้คู่แข่งคิดนานเลยครับ คู่แข่งคิดนานเลย เข้ากิน งานนี้เข้ากิน เข้ากิน เข้ากิน หลบมาทางนี้ ไปนี่ ต่อค้ำสูง ต่อค้ำสูง <coughs> มานี่ หนี หนีไปนี่ เขายังต่อไม่ได้นะครับ เขาเหลือตัวเดินก็คือ24 28ที่พอเดินได้นะ ที่เหลือโดนกินฟรีหมด กับ7 7มา3มา7ก็เสียเปรียบเพราะว่าถ้าเดิน3มา7เราก็จะไปเข้าฮอตนะครับ3มา8ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ขึ้นไป เขาจะมานี่ เข้ากินไปเลย มานี่ เข้ากิน มานี่ ถอยยาวมา ขึ้นนี่ จับกินครับ ถอยยาวมา ไปนี่ เอาละครับงานนี้ ลงไป ลงไปเข้าฮอต เข้าฮอต ไปนี่ เฮ้ยทำไมไม่เข้ามาเลข4วะ รอฆ่าเลยก็ได้เนาะแต่เขาก็คงไม่อยู่ให้เราฆ่าหรอก <laughs> แล้วก็ หาว่าไปเขาก็คงไม่อยู่ให้เราฆ่าอยู่แล้วแหละเขาก็ต้องหลบอยู่แล้วนะครับ เอาไงดี หนีมาแล้ว จับกินฟรี จับกินฟรีหนึ่งตัว ให้เลือกกิน กินไปนี่ เอาละอ๋อเอากินไปนี่เลย จบครับ เรียบร้อยครับผม